กดไปเลยครับจากวันนี้อ่ะเป็น Ender นะครับผมนี่ Ender Temple นะครับโอ้โหหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft เนี่ยนะครับและตอนนี้กับ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะเราเนี่ยสามารถที่จะ craft Temple นะครับหรือแบบพีระมิดในเกม Minecraft แบบใหม่ขึ้นมาได้นะครับผมอ่ะซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับผมแต่อย่างแรกเลยฮะเดี๋ยวขอหาขุดหินแป๊บหนึ่งนะครับผมอยากได้อะแถวนี้มีหินหรือเปล่านะเป็น biome jungle นะครับผมเออว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลอง craft อย่างแรกก่อนดีกว่าครับนั่นก็คือ Temple ดินนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมมาอย่างแรกครับผม craft เป็นกล่องก่อนนะครับเอากล่องเนี่ยวางไว้ตรงกลางครับผมดินล้อมรอบแบบนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมกดไปดิครับปึ๊บไปผู้ชมตกลงมาครับโอ้โหสวัสดีซอมบี้มาครับฆ่ามันก่อนแล้วกันครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมอ่ะอุ้ยตรงนี้แบบกลายเป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับอ๋อมันอยู่ใต้นี้นี่หว่ามันเลยไม่โดนนะครับโอ้ย pickaxe จะพังแล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้ขุดหินเลยนะฮะเอามาสับซอมบี้ก่อนนะครับผมเอาล่ะเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาล่ะอย่างแรกก็จะเป็น ที เอ็น ที นั่นเองนะครับผมมาทั้งหมดเก้าอันนะครับมาอย่างต่อไปผมเฮ้ยเดี๋ยวนะคือของในกล่องเนี่ยมีไปแค่ดินเหรอเออว่ะผู้ชมมีแค่ดินจริงด้วยครับอะไรวะเนี่ยโอ้โหเป็น temple ที่แบบสุดยอดไปเลยนะครับมันจะดีเกินไปแล้วเอาล่ะอย่างน้อยก็ได้กล่องฟรีนะครับขุดไปก่อนแล้วกันเอาละฮะก็ได้กล่องกับดินแบบไม่ต้อง craft มานะครับแต่แบบไม่คิดจะมีของดีๆให้หน่อยเลยเหรอได้แต่แบบดินนะครับผมผมละเซ็งนะฮะเอาล่ะจากวันนี้ขอขุดหินก่อนแล้วกันครับอย่างน้อยอุปกรณ์หินต้องมานะครับผมเดี๋ยวอย่างต่อไปเนี่ยเราจะ craft เป็นแบบว่า sandstone นะครับผมมาทำเป็นพีระมิด sandstone นั่นเองเอาล่ะประมาณนี้น่าจะได้นะครับมาสามอุปกรณ์หลักของเราครับผมเฮ้ยผู้ชมดูนี่ดิเป็นพีระมิดดินนะครับผมไหนขึ้นไปดูได้อยากเห็นนะฟืบพีระมิดของจริงว่ะแต่เป็นดินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมี skeleton ด้วยเหรออะไรวะเนี่ยโอ้โหดูข้างในดิครับเหมือนแบบเป็นโบราณสถานอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะมีไม้ด้วยนะครับเจ้านี้เอาเป็นว่าลงไปดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนค่อยๆลงไปนะครับเจ้านี้อ่าเฮ้ยไม่มีของกินเลยว่ะเฮ้ยนี่มันแตงโมนี่ว่ะขอแตงโมหน่อยครับอ่าพอจะมีของกินละนี่ไงเป้าหมายอย่างต่อไปนะครับทรายนั่นเองขอทรายหน่อยครับผมเราต้องการแปดนะครับผม sandstone เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขุดอ่ะสามสิบสองใช่ไหมครับน่าจะใช่แหละเอาล่ะเรียบร้อยนะครับฟื้บขามาแบบนี้ผมอ่ะได้แล้วเดี๋ยวเรามา craft ไว้ตรงนี้เลยดีกว่านะครับอ่าตรงนี้แหละกล่องตรงกลางนะผม sandstone ล้อมรอบแบบนี้ครับคลิกไปเลยครับจังหวะนี้โอ้ยตกลงมาครับเรียบร้อยตายนะครับผมเอาล่ะและนี่คือพีระมิดแบบปกติเลยนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยคือเราสามารถปั๊มได้ไงเพราะแบบทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็น sandstone ใช่ไหมล่ะครับอ่าเอาไว้เดี๋ยวค่อยขุดแล้วกันจังหวะนี้ลงมาก่อนนะครับฟึบไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่านะครับทองครับผมแอปเปิลทองด้วยนะครับจังหวะนี้แจ่มเลยครับไหนดูดิแอปเปิลทองอีกอันนะครับแล้วก็อุ้ยเพชรครับผมแจ่มดีครับเอาล่ะ sandstone ขอหน่อยนะเอามาปั๊มเพิ่มครับผมแล้วก็ ที เอ็น ที ด้วยนะครับอ่าโอ้โหเสียงน้ำเต็มเลยนะครับดูดิแถวนี้กลายเป็นแบบว่าหลุมนะครับผมอ่ะจังหวะนี้ถึงเวลาปั๊มแล้วครับเดี๋ยวขอว่ายขึ้นไปก่อนแล้วกันฟืบขึ้นมานะครับผมเอาล่ะ sandstone เยอะขนาดนี้นะครับปั๊มเท่าไหร่ดีวะเนี่ยผมบอกเลยว่ารวยแน่นอนครับผมจ่ายไปดีครับเอาละฮะขุดสโลงเลยนะครับผมมาได้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม้หมดนะครับผมเอาล่ะเรามา craft เพิ่มตรงนี้ดีกว่านะครับกล่องครับผมแล้วก็ sandstone เหมือนเดิมครับเจ้านี้พีระมิดอันที่สองนะครับเรามาปล้นกันดีกว่ ของในกล่องจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่าแอปเปิลทองครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันนี่หว่าเออว่ะจริงด้วยเหมือนกันเป๊ะเลยครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะก็คือเราจะได้เพชรเรื่อยๆเลยนี่หว่าเออว่ะตรงนี้มี lapis นะครับขอหน่อยละกันครับผมเราสามารถทำ temple lapis ได้นะครับผมเออว่ะพูดถึงก็ทำเลยดีกว่าเนาะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันครับเออว่ะเอาอีกแล้วไม่มีไม้อีกแล้วเอาล่ะปาไม้มาแล้วนะครับเฮ้ยนะจะมืดแล้วเหรอน้องแกะนะครับผมมีอยู่หนึ่งเองอะเหล็กก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวค่อยทำเตียงแล้วกันมาเรามาลอง craft พีระมิดอันต่อไปดีกว่านะครับผมนี่กล่องตรงกลางนะครับ lapis ล้อมรอบแบบนี้ครับผมกดไปดิครับเจ้าวันนี้เฮ้ยโอ้โหกลายเป็น lapis temple แบบนี้เลยนะครับเป็นตู้หนังสือด้วยนะไหนดูที่เป็นไงบ้างนะครับผมลงมาครับฟืบอยากรู้ของข้างในแล้วว่ะคุณผู้ชมมันจะดีแค่ไหนนะครับเอาล่ะตรงนี้เป็นไม้ผมแล้วก็แบบเป็น trapdoor ด้วยเหรอโคตรเท่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะลงมาดิฟืบลงมานะครับโอ้โหทำไมเป็น dispenser เงี้ยเฮ้ยเป็นขวดเวลนะครับผมแล้วก็แบบเป็น enchant อย่างนั้นเหรอฮะโอ้โหไหนกดดิจริงไม่ต้องกดหรอกเอามาปาเลยดีกว่านะครับจัดไปเลยครับขวดเวลอย่างเยอะนะครับอ่ะแล้วก็ที่ enchant ใช่ไหมมีแค่นี้เหรอไหนดูดิมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับปึ๊บข้างใต้นี้เอ้ามีแค่นี้เลยนะครับเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยต้องฟาร์มของก่อนมา enchant นะครับผมเพราะว่าในนี้เนี่ยไม่มีของให้เลยนะฮะเอาเป็นว่าขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะฟืบเป็นตอนกลางคืนนะครับแต่เราไม่สนใจครับเจ้านี้เราจะปั๊มของต่อครับผมลงมาดิครับอุ้ยเกือบตายว่ะตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามันจะเป็นของเซตเดิมครับผมก็แบบเก็บมาเฉพาะของที่ต้องการเลยนะครับทองกับเพชรนั่นเองนะครับผมเออว่ะคุณผู้ชมเรามี temple สุดโกงด้วยนะครับเอากล่องวางไว้ตรงกลางนะครับผมนี่เพชรแบบนี้ครับแล้วก็ทองล้อมรอบครับผมนี่กดไปครับเจ้านี้ โอ พี Temple นะครับว่าแต่อยู่ไหนวะเนี่ยเหรอทำไมแปลกๆวะเฮ้ยด้านนั้นอะไรอ่ะโหเป็นบล็อกเหล็กกับบล็อกทองนะครับอ๋อคือมันมาเสกอยู่ตรงนี้เหรอผมก็ตกใจครับแต่วันนี้ก็ขอปล้นก่อนดีครับเฮ้ยมีเพชรกับ netherite ด้วยอะไรวะเนี่ยของมันจะดีเกินไปแล้วนะฮะถึงเวลาอัปเกรดครับผมว่าไงซอมบี้โดนสับไปก่อนแล้วกันเริ่มจากดาบเพชรก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็ทีนี้อ่าทำอะไรดีวะเนี่ยที่ขุดเพชรแล้วกันนะผมแล้วก็มาขุดบล็อกเพชรต่อครับก็มาดิครับโอ้โหรวยว่ะรวยจริงจังหวะเนี้ยได้ครบทุกอย่างเลยนะครับผมบล็อกทองบล็อก netherite นะครับจัดไปโอ้โหดูข้างในดิคุณผู้ชมอย่างหรูนะครับขอเพชรเพิ่มหน่อยครับจัดไปครับผมเอาล่ะมาทำชุดก่อนดีกว่าไหมว่าแต่ของมันเต็มตัวเลยเนี่ยโยนทิ้งก่อนนะครับผมฟื้อประมาณนี้แล้วกันเอาล่ะมาชุดเกราะเพชรของเรานะครับจัดไปดีครับแล้วก็อุปกรณ์เพชรนะครับผมเออว่ะเรามาอัปเกรดกันด้วยดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ smithing table นะครับอ่าเอาไปตรงนี้แล้วกันเนาะเตะบวกเข้าไปครับจังหวะนี้ netherite ครับผมถึงเวลาอัปเกรดแล้วครับอ่าประมาณนี้แล้วกันครับผม full netherite นะครับพันนี้สุดยอดเลยว่ะเอ้ยนะลืม pickaxe เป็น netherite ไปด้วยนะครับโอเคเอาล่ะมาดูของข้างล่างดีกว่านะครับจังหวะนี้ลงไปผมเฮ้ยได้ลืมตายครับผมเอาล่ะเข้าด้านนี้แล้วกันไหนดูซิข้างล่างมีอะไรครับผมจังหวะนี้เปิดไปครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยของโคตรเยอะนะครับมี looting สามด้วยว่ะขอก่อนแล้วกันฟื้อปวดเวลนะครับผมโหดูแร่ดิอะไรจะขนาดนั้นอ่ะเฮ้ย sharpness ห้าโอ้โห protection นะครับผมเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนอะไรวะเนี่ยของโคตรดีเลยครับผมโอ้โหทองนี่แบบรวยอะฮะรวยจัดเดี๋ยวมารวมเป็นบล็อกทองดีกว่าผมว่าเก็บไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาล่ะอย่างต่อไปผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะรวยแล้วว่ะถึงเวลาไปตีบวกแล้วครับเออว่ะจริงๆตีบวกตรงนี้ก็ได้นี่หว่าใช่ปะทำเป็น anvil นะครับผมเอาล่ะ anvil ของเรานะครับในนี้ไม่มีใช่ไหมโอเคใช่อย่างแรกเลยนะครับ sharpness อยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไง sharpness ครับผมแล้วก็อ่า looting นะครับทีนี้ผมก็จะเป็นชุดเกราะ protection นะครับขอหน่อยละกันครับผมจัดไป แต่ว่ายังไม่ full set เลยนะครับเดี๋ยวต้อง craft เพิ่มว่ะแล้วประเด็นคือแบบ craft ไม่ยากเลยนะครับ craft แค่นี้เองครับผมนี่กดไปอีกรอบนะครับอ่ามันจะไปเสกตรงไหนวะเนี่ยมานึงโอ้โหอยู่ใต้น้ำเลยเหรอฮะเจ้าวันนี้ก็ว่ายไปดิครับฮัลโหลลงมาข้างใต้นะครับเจ้าวันนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราอุดตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่ะน้ำจะได้ไม่ไหลไปนะครับปึ๊บลงมาข้างล่างครับผมขอ protection เพิ่มหน่อยนะครับเจ้าวันนี้แล้วก็ตีบวกเพิ่มไปนะครับอ่าเรียบร้อยครับผม protection แบบ full แล้วนะครับเฮ้ยนะรอบๆนี้แบบเสียง monster เต็มไปหมดเลยว่ะโอ้โหชัดเจนฮะขึ้นไปดีกว่ายังไม่อยากสู้ตอนนี้ครับใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกันได้ไหมเออว่าแต่ธนูเลยยังไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวต้องมีธนูซะหน่อยว่ะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะไป Nether นั่นเองนะเพราะแบบ temple อย่างต่อไปเนี่ยจะเป็น netherrack ครับผมเอาล่ะจากวันนี้ธนูของเรานะครับแต่แบบยังไม่มีลูกธนูครับผมเดี๋ยวค่อยไปแลกแล้วกันไปเลยก่อนครับจากวันนี้ไปฟึบจากวันนี้แวะมาตีบวกซะหน่อยแล้วกันนะครับเอ่อข้างล่างนี้นะครับผมตีบวกอ่า power ไปก่อนแล้วกันนะครับผมประมาณนี้อ่ะเออว่าแต่ตอนนี้เนี่ยขาดแคลนอาหารมากๆเลยนะครับวันนี้เจ้าวัวขอหน่อยละกันขอเนื้อหน่อยนะครับแล้วแบบมี looting ด้วยนี่หว่าถือว่าดีเลยครับจากวันนี้สับไปดีครับแล้วก็จากวันนี้ต้องการ flint ด้วยนะครับขอหน่อยได้เปล่าฮะเรียบร้อยผมได้ flint นะครับทำเป็น flint and steel นั่นเองเอาล่ะได้เนื้อมายี่สิบเอ็ดนะครับทำเป็นเตาเผานะผมแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่มีถ่านเลยนี่หว่าช่างมันแล้วกันใช้ไม้แทนแล้วกันนะครับง่ายดีอ่ะเผาไปครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยระหว่างรอนะครับเราก็จะลงไปหา obsidian นั่นเองตรงไหนดีวะเนี่ยเออเนี่ยมีเป็นเหมืองนะครับสวัสดี creeper สับหน่อยแล้วกันครับผมอ๋อเหมืองนี้น่าจะใช้ได้นะครับเอาไม่ได้นี่หว่าเหมืองไหนดีวะเนี่ยเหมืองนี้เปล่าผมว่าจริงๆถ้าเราขุดดิ่งต้องเจอแน่เลยว่ะเพราะแบบเหมืองในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วนะครับนี่ไงเจอแล้วครับผมจากวันนี้ฮะเหมือง deepslate นะครับเอาล่ะมีบ่อลาวาหรือเปล่านี่ไงบ่อลาวาเฮ้ยได้อะไรอะไอตัวเขียวมาจากไหนครับเนี่ยฮะเดี๋ยวทำถังน้ำดีกว่านะครับเอ่อถังน้ำนะครับผมจะได้ตักไปราดนั่นเองเฮ้ยเนี่ยมาจากไหนวะเนี่ยอยู่ก็ตกลงมาจากฟ้านะครับงงไปหมดเลยเอาล่ะได้มาแล้วนะครับโอ้โหโคตรไกลเฮ้ยตรงนั้นก็มีบ่อลาวาครับเดี๋ยวไปราดดีกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยพวกนี้ฮะยิงจังเลยบ่อลาวาโคตรใหญ่นะครับราดไปดิครับเจ้าวันนี้ขุดไปนะผม pickaxe netherite นะครับขุดเร็วอยู่แล้วใช่ป่าวะน่าจะเร็วอยู่นะผมเออว่าผมก็ลืม enchant มานี่ว่าจะได้ขุดเร็วกว่านี้นะครับเราใช้ความพยายามครับผมแต่ว่าเราตักมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่าจะได้ง่ายนะครับเอาล่ะได้มาสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าสร้างไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยข้างบนดีกว่าเนาะเอาล่ะจากวันนี้นะครับเนื้อของเราได้แล้วครับผมกำลังหิวเลยนะฮะของที่ไม่ต้องการก็ทิ้งมาเลยนะครับผมมาประตู Nether สร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับจากวันนี้วางไปแบบนี้ครับผมแล้วก็อะไรดีวะเนี่ย cobblestone แล้วกันปึ๊บต่อมาแบบนี้เลยนะฮะวางไปแล้วก็ไฟแช็กของเราผมจุดไปดีครับจากวันนี้ let's go ครับผมอย่างแรกที่ต้องการเลยนะครับนั่นคือ netherrack นั่นเองโอ้โหเดี๋ยวๆมาถึงอยู่ป่าแดงเลยเหรอขอ netherrack หน่อยนะครับเอาไปตรงนี้ละเฮ้ยได้ piglin ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งตีกันได้เปล่าฮะขอ craft ก่อนขอ craft ก่อนน่าจะพอแล้วครับ craft ไปตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้แล้วกันมากล่อง craft นะครับวางไปแล้วก็กล่องนะครับผมเอ้ยนะผมไม่ได้ขุดกล่องมาเลยเหรอไม่เป็นไร craft ไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็ netherrack ล้อมรอบแบบนี้ผมขุดไปครับปุ๊บไหนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวนึกว่า Nether Fortress นะครับดูดิมีบล็อกทองด้วยนะครับผมโคตรเท่ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างดีกว่ามีอะไรบ้างครับฮัลโหลเฮ้ยมี ที เอ็น ที ด้วยนะครับมีแผ่นเหยียบด้วยเหรอโอ้โหอันตรายเนี่ยไหนดูดิโอ้โห Ender Pearl เต็มไปหมดเลยนะครับแท่ง blaze ด้วยเจ้าวันนี้ไม่ต้องไปหาแล้วนี่หว่ารวยแล้วครับรวยแล้วครับแล้วเนี่ยโอ้โหรวยขนาดนี้เลยเหรอจัดว่าแจ่มครับขอเก็บมาก่อนนะ Ender Pearl สักอ่าสองชุดแล้วกันเออได้อยู่ได้อยู่ส่วนแท่ง blaze นี่คือแบบได้มาชุดหนึ่งเลยนะครับแบบเหลือเฟือลงมาข้างล่างก่อนครับผมเอาล่ะเจ้านี้ตัดไม้ซะหน่อยแล้วกันนะครับฟื้อตัดไปครับผมพระเป็นกล่องไว้นะผมแล้วก็อย่างต่อไปฮะเราจะทำเป็นแบบว่า Eye of Ender นะครับผมอ่าสักเท่าไหร่ดีวะเนี่ยสิบหกก่อนแล้วกันเอากล่องไว้ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ Eye of Ender ล้อมรอบแบบนี้ครับคลิกไปผมเจ้านี้กลายเป็นอะไรครับเฮ้ยกลายเป็น stronghold อย่างนั้นเหรอฮะโอ้โห ต้องขึ้นไปดูว่ะจังหวะเนี้ยสำรวจจากด้านบนดีกว่าไหนดูดิมันจะเป็นยังไงครับ stronghold เอาล่ะขึ้นมาแล้วครับเจ้านี้ดูดิมี silverfish ด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหล้อมรอบแบบเป็นชั้นหนังสืออะไรแบบนี้นะครับแล้วข้างล่างเป็นไงเฮ้ยเนี่ยโอ้โหตกลงมาแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยตรงนี้มันพร้อมเป็นนี่เลยนี่หว่าแบบประตู The End อะแต่ว่าอย่าพึ่งเลยครับแล้วด้านบนเป็นไงบ้างครับเป็นแบบชั้นหนังสือนะครับผมถือว่ารู้แล้วแหละเดี๋ยวลงไปก่อนแล้วกันฟื้บลงมานะครับโอ้ของ drop เต็มเลยแป๊บนึงเก็บมาก่อนฟื้บประมาณนี้นะฮะคือตอนนี้เนี่ยอยากแลกลูกธนูไว้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้น piglin อยู่ไหนครับมีตัวเดียวเหรอตรงเนี้ยขอแลกหน่อยเพื่อนโยนทองไปเฮ้ยได้ได้ใจเย็นโยนทองไปก่อนนะครับประมาณนี้อ่ะโยนไปเฮ้ยได้ได้ใครยิงอะไรมาครับเฮ้ยโอ้ยจะแลกของเพื่อนอย่าทำแบบนี้ได้ไหมตบกลับไปดิครับมันต้องโดนมันต้องโดนเฮ้ยช้าเอาบินหนีไปเฉยเลยนะครับช่างมันขี้เกียจทะเลาะพอดีเลยนะครับผมอยากได้ลูกธนูครับขอแลกหน่อยได้เปล่าเออว่าแถวนี้มีอีกนี่หว่าไปเรียกมาดีกว่านะครับเอาล่ะลูกธนูเริ่มได้แล้วนะครับจังหวะนี้ขอสักชุดหนึ่งแล้วกันนะผมเอาไว้แบบยิงเสาอะไรแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็มาสร้างประตู portal เผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้ warp กลับได้นั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ก็จวดไปเลยครับไหนดูได้ได้มาเท่าไหร่แล้วนะครับปึ๊บสี่สิบหกเหรอเอาล่ะชุดกว่าแล้วครับจังหวะนี้หนีกลับดีกว่านะครับผมไม่อยู่แล้วครับบ๊ายบายอย่ามายุ่งนะเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายิงดิกำลังจะ warp กลับอ่ะเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยโผล่ไหนวะเนี่ยเป็น jungle นะครับแต่ไม่ใช่ที่เดิมอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งแต่ตอนคืนอีกแล้วเหรอเฮ้ยได้จากวันนี้เรา craft เตียงได้แล้วครับ craft กรรไกรนะครับผมตายไปดิครับเอาล่ะถึงเวลา craft เตียงนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยซอมบี้อย่าเพิ่งมายุ่งคนกำลังจะนอนเลยเนี่ยนอนไปครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยให้มันเป็นตอนเช้าก่อนได้เปล่าเรียบร้อยครับผมเช้าแล้วมาเด้มาเด้เช้าแล้วเออว่าผู้ชมเราเหลือ temple อย่างสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามา craft ดีกว่าแป๊บนึงนะครับ Eye of Ender ก่อนนะครับผมแล้วก็นี่เอาไว้ด้านบนแบบนี้นะครับกล่องตรงกลางครับผมแล้วก็ Ender Pearl ข้างๆแบบนี้นะครับกดไปเลยครับจากวันนี้อ่ะเป็น Ender นะครับผมนี่ Ender Temple นะครับโอ้โหหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงฮะเอาล่ะไปไหนดูซิเป็นยังไงนะครับโอ้โหมี bedrock ด้วยเหรอกะจะให้ขุดไม่ได้เลยดิฟืบลงมานะครับเฮ้ย shulker box ว่ะโอ้โหธนูอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมทุกอย่างเป็น X หมดเลยนะครับคือแบบระดับสิบอะโอ้โหเปลี่ยนไปเลยของดีจัดโอ้โหกางเกงอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรของโคตรดีครับเปลี่ยนก่อนเลยมีอะไรครับจากวันนี้มีหัวมังกรด้วยนะฮะ pickaxe ครับผมที่ขุดดินโอ้โหเปลี่ยนให้หมดอะโชคดีจะจัดนะครับอะไรกันวะครับเนี่ยมีหมวกด้วยนะครับโทเทมด้วยเหรอโทเทมน่าจะแบบไม่ต้องแล้วแหละผมว่าจังหวะเนี้ยดาบก็มีนะครับโอ้โหเฮ้ยหน้าไม้ว่ะอันนี้น่าสนใจครับฟูจริงๆเลยนะครับดูดิของแต่ละอย่างครับผมหน้าไม้นี่มันใช้ได้ปะเนี่ยแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมเหมือนมันใช้ไม่ได้เลยอะเอาอุตส่าห์ได้ของดีมานะครับไม่เป็นไรเลยมีธนูอยู่นะครับผมเก็บอ่าลูกธนูมานะครับเอ้ยจริงมี infinity นี่หว่าแต่วันนี้ขุดออกมาก่อนเลยนะครับแต่แบบเสียดายลูกธนูเมื่อกี้นะอุตส่าห์แลกมานะครับผมสุดท้ายก็แบบมาเจอตรงนี้อยู่ดีนะครับเอาล่ะแป๊บนึงนะวางเตียงไว้แบบนี้แล้วกันแล้วก็ stronghold เนี่ยเราไม่ต้องไปหาแล้วครับเราสามารถ craft ได้ครับผม craft เพิ่มตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะขอพวกนี้ bye bye ครับผมไม่ต้องการแล้วนะฮะเอาล่ะวางกล่องนะครับผมแล้วก็ Eye of Ender ล้อมรอบแบบนี้ครับอีกรอบนึงครับผมจากวันนี้ stronghold นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้ครับผมนี่เราก็จะมาขุดตรงนี้เอานะครับอ่าแป๊บนึงนะเป็นประตูอ่ะ The End ครับผมเฮ้ยได้อะไรอ่ะ silverfish อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมขุดไปก่อนครับขุดไปก่อนครับเอ้ยอะไรเนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยครับผมแต่จากวันนี้ก็พร้อมบวกอะครับไม่กลัวว่ะเอาล่ะเดี๋ยวลองวางดูนะครับว่าได้หรือเปล่าผมจากวันนี้วางไปดีครับเฟิร์ประตู portal ของเรานะครับได้ว่ะสุดยอดเลยครับเป็นแบบพีระมิด stronghold นะครับผมอ่าแป๊บนึงนะของเราน่าจะเคลียร์ใช่ป่าวะแต่วันนี้น่าจะแบบตัวพร้อมใจพร้อมนะครับโดดไปดีครับผมอย่างแรกก็ขุดขึ้นก่อนเลยนะครับฟึบ ขุดอย่างเร็วครับผมเฮ้ยทำไมมันลึกจังวะเนี่ยอ่าขึ้นมาได้แล้วไอไวเดอร์โยนไปเลยนะครับแล้วก็ขอ Ender Pearl หน่อยเดี๋ยวเราจะ warp ขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับผมเริ่มจากเสานี้แล้วนะครับปาไปดิครับถึงหรือเปล่าเฮ้ยได้ได้ใจเย็นอ่าขึ้นมาขึ้นมาเอาล่ะมาเปิดก่อนได้เปรียบนะครับยิงไปดิครับผมแล้วก็ข้างๆนะครับยิงไปเอ๋ยเรียบร้อยเฮ้ยด้านตรงนี้ต้อง warp ไปดีกว่าฟึบ warp ปาผมแล้วก็ระเบิดไปดิครับไปต่อไปต่อฟึบถึงปะวะเฮ้ยได้ได้ตกตกตกปาไม่ค่อยจะแม่นเลยนะครับอยู่ใกล้แบบนี้ยิงไม่โดนไม่ได้แล้วครับผมไปต่อครับเจ้านี้เอ๋ย warp ไปด้านนู้นนะครับฟึบถึงหรือเปล่าโอ้โหไม่ถึงว่ะโดนไปเป็นทองซะหน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวตายเอาล่ะระเบิดไปครับแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ครับผมซัดไปครับเจ้านี้ข้างๆครับผมเก็บให้หมดครับเอ้ยอันสุดท้ายแล้วปะระเบิดไปอันสุดท้ายนะครับเรียบร้อยครับผมน่าจะเสร็จหมดแล้วแหละจังหวะนี้ก็ warp ลงมาดีกว่านะครับเอาล่ะอย่างแรกเลยครับผม <laughs> ที เอ็น ที แบบเยอะมากเลยนะครับวางไปก่อนดีกว่าฟึบวางไปให้มันแบบสะดุ้งหน่อยดีกว่าครับผมฟึบวางไปนะครับขอลองธนูหน่อยดีกว่าธนูเทพเจ้านะครับยิงไปโดนหรือเปล่าวะโดนซะหน่อยครับเฮ้ยเรียบร้อยโดนครับผมเฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะน่ะธนู power x ของเรานะครับโคตรแรงมาเด้มาเด้เฮ้ยบินวนเหรอโดนไปดิครับธนูโคตรแรงนะครับผมจากวันนี้ยิงไปก่อนครับอ่าโดนไปโดนไปต่อไปผมก็จะเป็นการระเบิดนะครับไฟแช็กของเราผมจุดไปดิครับจุดไปดิครับเตรียมตัวโดนระเบิดครับผมระเบิดไปโอ้โหเจ็บจัดเลยจากวันนี้ครึ่งหลอดเลยครับบินไม่ได้โคตรแรงโคตรแรงเออต่อไปดิครับต่อไปดิครับเฮ้ยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรครับคนเนี้ยถ้าข้องใจก็เข้ามาครับเอ้าตายแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยบินวนมาแล้วว่ะจากวันนี้ผมดาบเทพเจ้าของเราเนี่ยลองใช้ซะหน่อยแล้วกันเข้ามาข้างในนะครับเจ้านี้ตบไปดีครับตบไปครับผมเอ้ยโอ้โหเลือดแบบหายโคตรเยอะเจ้านี้ตบไปเฮ้ยได้เอาบินหนีแล้วเหรอบินหนีทำไมครับยิงไปดิเจ้านี้ต้องตายแล้วครับผมช็อตสุดท้ายปิดเกมนะครับเรียบร้อยเฮ้ยเนี่ยไอตัวนี้อะไรเนี่ยอย่ามายุ่งได้ไหมครับตายเรียบร้อยนะครับมังกรแล้วผมขนาดมังกรก็ยังไม่ไหวกับพลังของเราอ่ะโคตรโหดครับพลังเราโดดกลับไปดีครับเจ้านี้เอาล่ะโอ้โหแต่ละพีระมิดที่มันสุดยอดจริงเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ